แม่นะ ไม่อยากได้ลงไป
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดซุผู้ซุคนเด้อพี่น้องจ้ะ ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ต่างประเทศพี่น้อง
ยัง
อันนี้ก็เปิดมาก็สิเป็นเคสเนาะพี่น้องเนาะ เคสแรกที่เราสิเปิดเองว่าซั่นซะ
เธออาขึ้นไป
สบายดีพี่น้อง ยายในบ้านนี่แหละพี่น้องเพิ่นไปขอความช่วยเหลือไปนบไปกราบไปไหว้ฮอดเรือนเนาะพี่น้องเนาะมื้อเช้านี้เนาะ เราก็บ่จักแนวสิว่าขอความช่วยเหลือ วอนผู้ใหญ่ใจบุญเมตตาว่าซั่นซะหั้นแหละพี่น้องเอ้ย
ย่างไปหน่อยก่อน
เป็นจั่งใด
ลอยย่างบ่ได้แล้วเดี๋ยวนี้นะ
ตะกี้เราก็เห็นเพิ่นซักไม้คันเฒ่านะพี่น้องประจำ
สบายดีพี่น้อง โอ้ย
ย่างบ่ได้เลยบ่ต้องส้ม
ต้มว่ะ
โอ้
ตั้งไข่นะ
เพิ่นซักไม้เจ๊ดำสิไปเฮ็ดครัว เพิ่นซักไม้คันเฒ่านะเห็นประจำอยู่ผัดบ่เห็นนี่เลาย่างบ่ได้จักมื้อละยาย ฮะ
เว้าแล้วอย่างเมื่อไรเดือนเดือน
อันลูกไผ่ของเพิ่นเนาะแม่ใหญ่คนที่โจรปล้นบ้านนั่นแหละพี่น้อง
ไปดีพี่น้องลูกไผ่ในเฒ่าแหละนี่มัน
สบายดีพี่น้อง
กุ้ยอีไปแต่สั่งแท้น่ะ
เบิ่ง เบิ่งลูกไผ่ก็ช้ำคืนลังเลี้ยมันเฒ่าก็ได้
สบายดี
เฒ่าก็ไปบ่ได้ไปบ่เป็น
สบายดีเลยเนี่ย
ส้มไปถ่ายว่าซั่นซะส้มไปขี้ไปเหี่ยวเว้าขออนุญาตนำเด้อท่านผู้ชมเด้อ
โด ย
เป็นนักแห้งเอาประมาณ4มื้อนี่แหละ
เป็นนักแฮงไปบ่ได้ตะกี้น่ะเราแบบว่าคุกคานไปเองน่ะได้
มือฮะ ท่านไปเองได้อยู่
อันลูกมันแม่อีน้อยๆนี่ก็ไปทำงานกรุงเทพแล้วบ่มีเงิน
หาก็ไปเนี่ย
ไปก็ จักได้งานแล้วบ่หรือว่าแนวใดเพิ่นเฮ็ดงานหยัง
หาก็รายงาน
เฮ็ดงานหยัง
หาก็เห็นได้อาทิตย์หนึ่ง
เฮ็ดงานหยังหะ
อันขายพวกน้ำพวกเป๊ปซี่พวกน้ำอารมณ์นี่แหละ
ใช่
อยู่แถวใดอะน่ะ
ตามงานกาชาด
อยู่อุบล
ไปเลยๆ
ไปเรื่อยๆ
อันคลอดลูกไว้แล้วก็ไปนี่แหละพี่น้องหาเงินโอ้กูจะมาเป็นตาซังแท้อันนี้บ่ อ้าย หุย พ่อกับแม่ก็แยกกันเฮ็ดงานก็บ่ มันบ่มีงานอยู่นำกันยายนี่แหละพี่น้องเคยเห็นอยู่ดอกในคลิปหลายๆท่านเนาะที่โจรปล้นบ้านเพิ่นน่ะเพิ่นก็ไปขอความช่วยเหลือนำเฮามื้อเช้านี้
โดยมันเสานี่ละ โดย
อยู่ในเรือนนั่นแหละ
ขอความช่วยเหลือจากร้านและนี่นะ
ลูกไผ่เพิ่น
มันอยู่ไกลดอกร้านอันนี้กัน
เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตว่าซั่นซะเนาะ
โดย
บ่มีเงินไปปิ่นไปปัวกัน
โดย
คันเฮ็ดนาก็พอได้แต่กิน
กินกับบ่กุ้มกับบ่กุ้มกิน
ก็แบบว่าบ่กุ้มกินซ้ำว่าซั่นซะตกแล้งมาก็อึด
หน้าผ่านหน้าหน่อยคนบรรลาย
นั่นแหละคือว่าแหละเฮาก็ขอความช่วยเหลือเด้อพี่น้องเด้อก็คนเฮามันบ่เท่าเทียมกันเนาะ
โดย
มันก็จักสิว่าได้ใดผู้ทุกข์ก็ทุกข์อีหลีผู้มีก็มีอีหลี สายหยังอันนี้
สายไพ่
เพิ่นเข้าถ่ายเบาบ่ ได้จักเดือนแล้วอีน้อยๆ นะ
วันที่ 9 นี่ฮอด 3 เดือน
กินนมหยัง นมป่อง ป้า มึงตายนะแม่กับพ่อนี่ ข้าวเด้ซะ
ยังบ่ทันได้กิน
กุ้ยเป็นตาซังเนาะสู
นมอย่างเดียว
บ่อีลอย คือมาเป็นตาซังแท้ลูก โอ้ย แม่ใหญ่ก็เอามาพาด เอาหลานบ่ได้ ใครแต่มีเอื้อยเพิ่นนี่ เอื้อยเพิ่นก็แม่นถือพาบ่ฮะ ถือพาเอื้อยก็ได้ น้องเพิ่นก็ เพราะว่าเพิ่นก็ พ่อเพิ่นนี่ก็เฮ็ดช่องอยู่พี่น้อง แต่ว่าก็ช่องน้อยๆ เนาะ อันนี้ก็เว้าตามความจริงเด้อพี่น้องเด้อ ก็เฮือนก็ในใกล้ๆ บ้านกันแหละ ใกล้ๆ แหละ เฮือนเพิ่นก็นี่แหละพี่น้องเอ้ย
เมื่อยเลย
สาวโบโบ
อันใจก็เป็นติดเขาไปฮอดผูกเลย เป็นโรคไม่ใช่จังหวะ 4-5 มื้อมาแล้วหนักเลย
มีฮากมีหยังนำอีกบ่
ฮาก มีแต่ฮาก
อาเจียนน่ะพี่น้อง เออ
ฮากหมูยังฮาก
เพิ่นกินได้อยู่บ่ นอนหลับอยู่บ่
กินบ่ได้ นอนบ่ได้
เออ
นอนประมาณเล็กน้อยก็ลุก
คนบัดคนอวบเนาะ มาโหลด ผัวผัดผัวใจจ่อย
แม่น
เมียสิล้มทับผัวมื้อใดแหละ
เออ สองคนยังจะเอาไปได้
น้ำ
เมื่อยบ่ เป็นเมื่อย ความดันบ่
บ่ดันบ่มี
ไปหาหมอแล้วก็ไปแล้ว
ไปแล้วขึ้นเมือง ความดันบ่มี มี
ไปหาหมอทางใด ปากซ่องบ่
เมืองสมุทรทอง
เมืองทอง เมืองเฮาเอง แล้วพี่น้องแล้วเบิ่งมาเอา
เอ็กโกแบบบ่มีเงินเอ็กโก
เออ ไปกวดซื่อๆ บ่ได้เอ็กโก มันก็บ่ฮู้เนาะ เพราะว่าเฮาบ่มีเงินมีคำ แล้วพี่น้องขอความช่วยเหลือเมตตาคนที่
ค่อยคลานไป
แบบว่า เออ คลานน่ะคลานไปได้อยู่ แต่ว่าย่างน่ะต้องได้โซมเนาะ
ย่างได้ดีเลย
ย่างบ่ได้จักดี
คลานไปนอนนะ
ลอยเมื่อยเนาะพี่น้องเนาะ
ขาด
ลูกเข่าก็บ่ได้ ลุกเทิงนั่ง นอนลุกนอนนั่ง
ตากะบาพี่น้องเอ้ย เฮาน่ะเห็นอันนี้นะ เฮา โอ้ย นั่นแหละ เฮาจังบ่อยากอันนั้นนะ
ที่ย่างได้อยู่หามื้อไม่นานลง
เออ
มันจะห้องแห้ง
สักเท่า
แม่ใหญ่เพราะว่าเบิ่งกับย่างก็เก่งกะไปเลย
ไปตรวจ
แม่ย่าก็เฒ่าเนาะ
บายก็บ่ได้ มัน 71 ปีแล้ว
ก็พอๆ กับอีแม่เนาะ อีแม่ก็ 70
ปลาย
เดี๋ยวต้องน้องเข้ากันนะ
ขอให้มีบุญกุศลเนาะ มีผู้ใหญ่ใจดีซ่อย ยื่นมือมาซ่อยเนาะ
ผู้ใหญ่ใจดีมาซ่อย ไว้เฮา บ่ คันว่านอนหลับเฮาก็บ่ว่าได้ มันนอนบ่ได้
กินก็บ่ได้
กินได้แต่ห้า
อ๋อ
นอนไปนอนหนึ่งใจจะขาด ลุกมานั่ง นั่งให้บัดเมื่อย
กินก็บ่ได้นอนก็บ่ได้
คนกับคนใหญ่เฮาเป็นคนน้อยเนาะโชบโอ้ยโชบบ่ได้
สองคนก็เอาไปได้
แม่ย่าเพิ่นก็ไปขอความช่วยเหลือไปกราบไปไหว้เฮาก็บ่จักหลายเด้พี่น้องเอ้ย
โอ้ยก็มันยินอยู่บนเช้านี่นะพี่น้องเอ้ย
มีแต่ซอยเบิ่งนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ
เรือแน่ว่าทุกข์ยากให้เงินคำก็บ่มีว่ะ
แม่ก็ เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตหลานน้อยกันนี่แหละนี่ แค่แต่ป้าเอาป้าก็ถือผ้าอยู่
3 เดือนเลย
อ้ายเพิ่นก็มีลูกสาวสองคน
อืม
เออเด้
เช้าก็ฮักก็ไปเช้าก็ได้
ไป
ก็ไปเรียนอาทิตย์หนึ่ง
ไป
อาทิตย์หนึ่ง
ใครแต่ร้านบ่ให้เนาะ
ถ้าจะมันหู
เอามาให้กูซะ บ่บ่อีหลาย บ่
ไอ้พรเด้อ
เอ้ยคันให้ก็เอาอีหลีแหละนี่นะมันเป็นตาชังอีหลีเนาะ
นั่งนั่ง
พ่อแม่มันหน้าตาดีพี่น้อง
คือแม่
คือแม่บ่คือพ่อจักดิ
ตาคือพ่อตาน่ะคือตา
เบิ่งหะ ตาน่ะคือพ่อบ่ แม่นบ่กูว่ามันคือแม่เบิด
แม่มัน
แม่ตา
เป็นตาซังอีหลี หั่นน่ะพี่น้องตากะบาบเด็กน้อยตาดำๆนี่
ยิ้ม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 
แม่ก็
ยิ้มยิ้ม
แม่มันก็ถิ่มพ่อแม่ไปถิ่มลูกไปแล้วก็ย้อนความทุกข์ยากลำบากเฮ็ดได้แหละ
ใครก็บ่มีเงินก็บ่มีเงินคำเห็นไหม
อันตอนลูกสาวไปน่ะแม่น่ะยังย่างได้อยู่เราก็เฮาเห็นอยู่พี่น้องเห็นอยู่คุมื้อเพราะว่าเราซักไม้คันเฒ่าจุกจักจุกจักไปนำเดินนำหนทางนะเฮาขี่รถกายน่ะก็เห็น
ยังได้อยู่ คนเฒ่า
ก็บ่นึกว่าเราสิล้มแบบนี้หั้นนะแบบ คิดว่าเราสิซักไม้คันเฒ่าสิว่าสิดีขึ้น
เพิ่นก็สิอยู่นอนนั่นแหละ
เวลาผสูบลงเนาะ
แม่
อันนี้คือนอนอยู่ตารางเนาะ
ตารางเลย
เทิงเรือนก็ขึ้นบ่ได้คือว่าแหละ
บ่ได้
ขึ้นลงบ่ได้เลย
มันก็หอมเนาะ
พ่อแม่
คือคนเฮายังขึ้นยังยากเนาะมันหอม
ขึ้นยากลงยาก
แคมทางพี่น้องเฮือนเพิ่นก็ เฮือน สองห้อง เนาะพี่น้องเนาะเฮือนสองห้องแต่มานอนอยู่ตารางขึ้นยากลงยาก ก็นอนอยู่นี่แหละบ่งับๆอยู่นี่แหละบ่
นอนอยู่เบิด
คันลูกไปผัดเมื่อยโซมไปผัด
ขึ้นกันลงนอนมากมาก
เมื่อยวาบวาบ
ขึ้นแม่ก็นอนเรียกแม่หัวเหียแม่ก็นอนอยู่นี่แม่ก็นอนอยู่นี่ละ
เออ
ลูกสาวนี่ก็มันก็มานอนข้านข้านข้านลูก นอนลงหลุมหมู่ก็จะขาดทะลุ
คันแบบว่าเฮาได้ก่อตารางเนี่ยว่าเนาะมันอันน่ะ
แม่น
มันช่วงไง
ง่าย อันนี้เพิ่นเตียงเตียงก็เอาแพร แอ้มพี่น้องเอ้ย บ่ให้บ่ฮ้องนะโซ เป็นตาซังอะดี ตกลงกับมาถ่ายไปไหนมันหรือมาหาร้านมันอันนี้ฮะมาเป็นตาช่องแท้อันนี้นะฮะ ฮะ วินั่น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 
ยิ้ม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 อ่ะอ่ะ
นั่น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  นั่นนั่น อยากไปจักหัน
นอน
เอ
อยากน้อนนะ
ยสั่งได้ลูกเป็นตาสั่งนะซู
อืม
ปากกระแหงได้แต่บ่มี
กินยาน่ะบ่ได้กินยาหมอให้บ่ได้พี่น้องเอ้ย
หมอเอายาให้กินบ่ได้เลย
ซอยเรือเด้อพี่น้องเด้อวอนเด้อพี่น้องเด้อกะ
กินยาแล้วหากโลด
มันก็สิไปหาหมอก็บ่มีเงินพี่น้องเอ้ย
บ่มีแล้ว
ลูกไปเฮ็ดงานก็หาก็ได้ไปญ้อนหยังญ้อนโควิดมันจั่งเป็นแนวนี้น่ะคันซั้น ก็สิพอประทังครอบครัวอยู่ดอกเนาะไปเฮ็ดการเฮ็ดงานก็สิได้
แม่น
โดย
อันนี้ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานก็บ่ได้ลูกเต้าก็ได้
โดย
จักสิหาหยัง
มันมีอาหารเป็นอย่างนี้ อันบ่เจ็บบ่โชคบ่มีเงินคำก็ยังถึงใครแน่ผัดเจ็บโชคผัดเงินคำก็บ่มีบาดนี้
อืม แม่นยายแม่นแหละ
เลือกมาแล้วหา
คนเราน่ะยามเจ็บยามโซน่ะแฮ่งเต็กบ่มีน่ะ
เจ็บบ่มีหยัง
คันเราอยู่ดีมีแรงน่ะทุกข์ยากก็ยังไคเด้อยาย
โดย
แม่นบ่
โดย
เราได้ไปได้มาหาได้
ไปหา
พอได้กินเช้าแลงแม่นบ่ยายอันนี้ผัดเจ็บโซผัด
เจ็บโชคก็
ทุกข์แฮ่งทุกข์แฮ่งบ่ได้ไปบาดนี้น่ะ
เจ้า ก็มานั่งเบิ่งกันอยู่ที่แล้วนี่
อืม มีแต่วอนกราบผู้ใหญ่
ไปเอ็ก ไปฮอดเมืองแล้วเอ็กซเรย์ก็มันบ่มีบาดนี้เอามา โอ้โดยโดย
เด้อวอนผู้ใหญ่ใจดีเด้อขอความช่วยเหลือเด้อพี่น้อง
โอ้เด้ อผู้ใหญ่ใจดีเอ้ยขอความช่วยเหลือแหน่ทุกข์ยากเลยแหละ
บ่มีทุกข์เลยเดี๋ยวนี้นะ
แม่เฒ่านี่แหละบ่มีหยังแล้ว
คือเห็นนี่แหละคันบ่จำเป็นก็บ่ฆ่าก็บ่ลุกนะพี่น้องเอ้ย
เจ็บโชคก็บ่มีเงินมีคำไป ฮอดก็บ่มี
แม่นแล้วนะไผก็จะสุดแหละเนาะ
คำบ่มี
สุดแล้วพี่น้องเอ้ย
ขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ใจดีแล้วให้เบิ่งกับโอ้
หน้าปีนี้ก็เข้าก็บ่ได้บ่ได้แต่ค่าปุ๋ยพี่น้องเอ้ย
แม่นแล้วนะ
สาธุแหละให้เบิ่งให้แยงช่วยเหลือผู้ขาแหน่ลูกผู้ขาทุกข์แท้ๆเงินคำก็
อืม
กี้เราก็พอย่างได้บัดนี้ย่างบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนี่ยลุกขึ้นลุกลงก็เป็นรอยเป็น
บ่มี ไปก็บ่ได้
คัน
เมื่อยนะ
ไปหาหมอก็บ่ม
เข้าห้องน้ำก็เมื่อย
เงิน
ีเงินสิไปตรวจไปเอก
อยากไปเอ็กก็บ่มีเงินพี่น้องเอ้ย
โดย
อืมๆๆๆ
เงิน
ขาก็ได้
สาธุขอ
กินก็
เข้า
สงสารปานี
บ่ได้นอนก็บ่ได้เนาะ
แม่นเข้ากินบ่ได้
สงสารปานีแม่เฒ่านี่แม่เฒ่าก็ไปบ่ได้
เป็นเมื่อยมีแต่อยากฮาก
บ่ได้แต่นั่งแม่เฒ่านี่ก็ได้ แม่เฒ่านี่แหละผู้เขาขึ้นเฮือนสุก่อนนี่ก็ลูกแม่เฒ่าแหละนี่
สาธุพี่น้อง
โอ้ขอความช่วยเหลือเด้อผู้ใหญ่ใจดีผู้มีใจบุญวาสนาจ้าขอช่วยเหลือแม่ใหญ่เด้อจ้าธุ
สาธุ
มาซื้อชีวิตคน
โดย
แหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาเอ้ย
ความทุกข์ความยากนี่แหละมึงอย่างนี้นี่แหละแหละ
อืม นอนก็นอนหงายบ่นอนแคงได้อยู่บ่
แจ้งได้
ได้ชั่วคราวก็ลูกโลด
สรุปในนี้ได้ที่แน่
แต่คัน
เอาอั่นหมากส้มมาให้เลาดมนำกินนำหมากส้ม
กินห ยังก็ห่าง
ผม
ให้หยังก็ห่าง
กินนี่ก็ห้านี่
เออกินบ่ได้เลยเนาะ
บ่ได้เลย
บ่ได้
น้ำมะพร้าวบ่เอามาให้เลากินนำ
ไม่ได้กินแต่น้ำมะพร้าวอย่างน้ำพริก
จังว่า
เหม็นเหม็นฮอดอาหาร
แม่น
โอ๊ย
ว่าน่ะเอาใจจะขาดนี่เอา
บ่ลำไส้มันอักเสบมันน่ะบัดนี้
ไปกวดเพิ่นลำไส้อักเสบเพิ่นว่า
อ๋อ
แต่บ่ได้เอ็กซเรย์ย้อนนั่นแหละเลย
คันเราได้ไปหาเอกซเรย์เบิ่งจั่งสิรู้เนาะว่าสาเหตุจั่งสิ
แม่น เอ็กซเรย์ก็สิ
โดย
ได้มาเบิ่งมาปัวกันหั้นนะ
รู้ว่าแบบ ได้อีกนะ
ค่าใช้จ่ายก็คือว่าแหละค่าไปก็เราต้องได้จ้างรถจ้างรางแม่นบ่
จ้างรถเขาเจ้าก็
โดย
แม่น
แพง
ค่าอยู่ค่ากินอีกค่าเอกค่ายาอีกเนาะ
โดย
คือว่าหั้นแหละพี่น้องเอ้ย
หมู่ไปก็บ่มีเงินแล้วจังว่าสาธุลูกเต้าหลานลิ้นสวยเอารถจักรไปส่ง ลงรถจักรก็เมื่อยอีกบัดนี้ก็เมื่อยอีก
อืม โอ้รถจักรบ่ได้บ่ได้
นั่นแหละอย่ามันเขาจะจ้างรถใหญ่เพราะบ่มีเงิน
บ่ได้
อืม
รถจักรเพราะว่าตัวที่จะลบเหมือน
อืม
เขาอีกพระเจ้าเอาน้ำมันพระเขา
คันไข้ไงก็เว้าได้เนี่ยแล้วก็เมื่อยอีกก็เว้าปากบ่ได้
เมื่อยนี่แหละเมื่อยนี่แหละ
อืมๆๆๆ
อยู่นอนเมื่อคืน
4-3 มื้อ
3 มื้อ 4
ใช้หา
สู้ๆเด้อยายเด้อ สู้ๆก็ขอให้มีผู้ใหญ่ใจดีมาเมตตา
โอ้ขอสงสารเมตตาเด้อผู้ใหญ่ใจดีเอ้ยสาธุ
สู้ๆแข็งใจเมียน
โดย
ไอ้เศร้าให้ได้อยู่กับลูกกับหลานไปโดนๆมึงแน่หลานเจ้าก็เป็นตาสั่งแท้ๆตะเอาะตะแอะอยู่
มัน
ผัดผู้หนึ่งผัดกำลังสิออกมาอีกแหละ
คือว่าอยู่คนเดียว
บทขึ้นลอยกับบ่แห้งยังมาเป็นอยู่ไสไม่ย่างไปเลยบ่นี่ปุ๊บเลย
ผัวก็ไปทางใดสำเร็จนี่เนาะ
บ่ไปเลย
ร้านไหนก็ร้านแม่เอาเมียแล้ว
เฮาก็ได้มาถ่ายทำให้พี่น้องได้เบิ่งได้ส้มได้สอยเรือเด้อพี่น้องเด้อเฮาก็ได้ กับแนวได้กติส้มคอมเมนต์บอกสอนบอกว่ามาเด้อพี่น้องเด้อ
นี่ก็เขาเรียก
บ่ว่ากัน
เด้อพี่น้องเลย
เฮาก็สิได้เก็บภาพไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อพบกันคลิปหน้าพี่น้อง สำบายดี
พี่น้อง